มากันที่การแสดงครั้งแรกนะคะของซีซ่ามิลานค่ะใครที่รักหมาห้ามพลาดโชว์นี้เด็ดขาด
ครับ
คน love น้องหมาหันมาฟังด่วนนะคะ เพราะวันนี้มีการแถลงข่าววอร์มความพร้อมของการแสดงครั้งแรกในเมืองไทยซีซ่ามิลาน สุดยอดครูฝึกสอนสุนัขชื่อดังระดับโลกที่ บี ซี Tero True Vision คว้าตัวมาจัดเต็มนะคะกับโชว์ทัวร์ของเขาค่ะ ใน Wet Pet and uh, Anitinal Present Cesar Millan Live Love Your Dogs Tour ที่มีแขกรับเชิญที่รักสุนัขอย่างเมจิอโนมา เกชลดาและเป็ดสุพีไฮโซคนดังที่มาร่วมเปิดงานและแชะภาพกับซีซ่าแบบน่ารักน่าชังค่ะ
คือซีซ่ามิลานเนี่ยนะครับเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่คนที่รักสัตว์นะครับมีชื่อเสียงโด่งดังมาจากรายการโทรทัศน์ยอดนิยมถึง เก้า ซีซั่นด้วยกันนะครับ ก็คือ Dog Whisperer with Cesar Millan นั่นเอง เริ่ม on air ซีซั่นสอง พร้อมกันนะครับทั่วโลกครับ ทางช่อง Nat Geo People นะครับแล้วก็ National Geographic Channel นั่นเองตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมานะครับ สร้างเรตติ้งได้ดีตลอด แปด ปีที่ True Visions ครับ
Repetition. Distance to a dog. How does the dog feel from a distance? So it's really making
My life is about educating people and rehabilitating dogs.
There you go. Yeah, look at that tail.
And I do this with instincts by connecting people and animals to nature.
Oh, she wants to run.
If people can get in touch with their instincts, they can transform relationships
การแสดงที่จะถึงในวันพรุ่งนี้ที่
with their dogs.
Royal Paragon Hall สยามพารากอน สิบแปด นาฬิกานะคะซีซ่ามิลานจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการฝึกสุนัขของเขา มาถ่ายทอดให้คุณได้รับรู้และเข้าใจถึงความรู้สึกของน้องหมาว่ากำลังคิดอะไรอยู่ค่ะ รวมถึงเล่าพฤติกรรมที่น่าสนใจที่น้องหมาแสดงออกกับคุณ ว่ามันต้องการสื่อสารอะไรหรือรู้สึกอย่างไร ซึ่งรับรองได้เลยว่าคุณจะสามารถนำวิธีการสังเกตและเทคนิคที่แนะนำไปใช้ปรับพฤติกรรมของน้องหมาของคุณ ให้น่ารักยิ่งขึ้นไปได้อย่างแน่นอน
As the dog whisperer.
วันนี้เนี่ยบริษัทเราก็สามารถที่จะเชิญเจ้าตัวเนี่ยมาเมืองไทย ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับ ที่จะได้ให้ เพื่อนๆหรือว่าสมาชิกของ True Vision ที่เป็นคนที่รักสุนัขเนี่ยได้มีโอกาสได้สัมผัส คนจริงจะมีการสาธิต ในแง่ของโชว์นะครับ ที่จะวิธีการที่จะฝึก หรือว่าเอาเคล็ดลับต่างๆเนี่ยมา แบ่งปันให้กับคนไทยด้วยนะครับ เมื่อกี้แถลงข่าวก็บอกว่านี่เป็น ครั้งแรกที่เขามาแล้วก็สองวันที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในเมืองไทยเขาเริ่มประทับใจแล้วนะครับ ถึงอัธยาศัยนะครับ แล้วก็ ความเป็นเพื่อนเป็นมิตรของคนไทยนะครับ
จริงๆแล้วคือคือเมจิกับคุณซีซ่ากับสามีเราเป็นเพื่อนกันอยู่ที่สหรัฐอเมริกา อยากจะเรียกเขาเป็นพ่อมดในการอ่านใจสุนัขดีกว่า เพราะว่าเมจิคิดว่าสิ่งที่เขาเป็นนี่คือ คือเรียกได้ว่ามันฝึกเรียนรู้กันไม่ค่อยได้อะมันต้องเกิดมาจาก gift ที่มันเหมือนเขาเรียกว่าพรสวรรค์ที่เกิดมาแล้วมีเลย อยากจะให้มาดู เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเรามีสุนัขเนี่ยเราจะได้รู้วิธีการสื่อสาร ว่าเราจะต้องสื่อสารกับเขายังไงจะได้มีชีวิตอยู่ร่วมกันได้นะคะ มาดูเทคนิคคุณซีซ่าขึ้น ซึ่งเวลาเขาเขาโชว์เนี่ยเขาสามารถที่จะให้เราเนี่ยเอากลับไปดัดแปลงไปใช้ได้ และไม่คิดว่ามันจะทำให้ชีวิตมีความสุขขึ้นเพราะบางทีเวลาเรารักสุนัขของเรา แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมเขาได้ เพราะฉะนั้นแม่จิคิดว่าเทคนิคตรงนี้ควรจะต้องมาดูอย่างยิ่งเลย
ควรจะส่งน้อง
มา
Bad Ass ของพี่ปอไปเรียนนะคะอย่างยิ่ง
ไม่ควร เออไม่บอกมาสองวันแล้วเรื่องนี้หลบไปหาคุณซีซ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน
<laughs> อืม